สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สด วันนี้มีหลากหลายประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยกันนะครับ
ประจำวันนี้นะครับ
แล้วแล้วก็ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ในวันที่ไม่มีมวย นะครับ แต่ว่าวงการมวยไทยก็ยังคงมีเรื่องราว ให้ติดตามกันอยู่นะครับ หลากหลายเรื่องราวพอสมควร
อ่ะนะครับก็
นะครับ คงจะ เป็นเรื่องราวพอสมควรนะครับสำหรับ เรื่องของ มิสเตอร์เดฟ เลดักนะครับ เลดักเดฟเลดักนะครับ เป็นนักมวยชาวแคนาดา นะครับที่ จริงๆเขามีพฤติกรรมนิสัยแบบนี้มามานานพอสมควรแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งเป็นนะครับ เป็นมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ผมเองไม่ได้สนใจนะครับ ไม่ได้สนใจ เพราะรู้ว่าเขาเป็นประเภท นักมวยที่หิวแสงอะนะครับ นักมวยอยากดัง นักมวยหิวแสง อยากจะสร้างตัวตน อยากจะสร้างพื้นที่กับตัวเองในสังคมโซเชียล ซึ่งถามว่าเขาทำได้ดีไหม ก็ทำได้ดีนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่มาโดยตลอดเนี่ยระยะเวลา ที่เขาเป็นแชมป์ของมวยรัฐเวยนะครับ รัฐเวรัฐเว <coughs> ของพม่าเนี่ยนะครับ ก็พอพอ เดฟเนี่ย นะครับเขา เขาพยายามสร้างตัวตนด้วยการ เอ่อ เรียกกระแสนะครับ ชาวบ้านก็พูดง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้านคือเป็นนักมวยที่เรียกตีนได้ดีคนหนึ่ง นะครับ ปั่นกระแส พูดจา ยียวนนะครับ น่าจะสร้างเป็นการตลาดของตัวเอง เป็นจุดขายนะครับ แต่ว่าจุดขายนี้ผมเชื่อว่ามันมีคนที่ไม่ชอบมากกว่าคนที่ชอบ นะครับ ฝรั่งหิวแสงคนนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าฝรั่งหิวแสงแล้วกัน เพราะชื่อมันเรียกยากอะนะชื่อมันเรียกยากเดฟนะเดฟเลอดัก ฝรั่งหิวแสงคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นนักมวยที่ เคยมาใช้ชีวิตในเมืองไทย นะครับเคยมาซ้อมอยู่ที่ค่ายที่ภูเก็ตนะครับค่ายหนึ่งนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ นะครับเคยมาซ้อมที่ภูเก็ตเคยติดคุกนะครับในประเทศไทย นะครับเคยชกในรายการของ มวยในคุกนะครับมวยในเรือนจำนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ผมว่าเขามีทัศนคติในแง่ลบ มาโดยตลอด นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้ว เขาก็ พยายามสร้างกระแสเรื่องของการที่อยากจะชกกับบัวขาว มาสักระยะหนึ่งแล้ว <coughs> นะครับ ผมก็เห็นมาเห็นข่าวอยู่ประมาณสักสองสามครั้งที่เขาพยายาม ด่าบัวขาวผ่านทาง Facebook เนี่ยนะครับ ด้วยข้อความหยาบคายต่างๆนานาเพื่อที่จะเป็นการ ยั่วให้บัวขาว ไปชกด้วย นะครับในกติกาของ รัฐเวย นะครับรัฐเวนะครับ แล้วก็ พอเสร็จแล้วนะครับบัวขาวไม่เล่นด้วย นะครับบัวขาวไม่มีความจำเป็นต้องไปชกเพราะถ้าเกิดผมเป็นบัวขาวผมก็ไม่ชก ผมทำไมต้องไปชกกับมวยประเภทแบบนี้ นะครับ พอบัวขาวไม่เล่นด้วยก็ ตอนนี้เริ่มลามปามนะครับ ลามปามมาด่า เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วอยากให้คนไทยคิดว่าคนไทยคนในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้อย่างเราอย่างไทยอย่างพม่าเนี่ยจะมีความเป็นเหมือนต่างชาติที่สร้างกระแสและจุดติดจุดติดแล้วเขาก็ได้โอกาสนะครับก็ด่าด้วยข้อความที่หยาบคายซึ่งจริงๆผมก็ไม่เห็นข้อความนี้ตั้งแต่แรกที่เขาลง นะครับแต่ว่าผมมาเห็น ผมมาเห็น ด้วยการที่มีนัก นักข่าวชาวต่างประเทศเนี่ยนะครับคนหนึ่งคุณเควินนะครับเขาส่งมาให้ผมได้อ่านใน Facebook Messenger นะครับพอได้อ่านแล้วนะครับก็โอ้โห เป็นความรู้สึกเดียวกับทุกคนที่ได้อ่านนั่นแหละนะครับผมก็เลยคิดอยู่ สักระยะหนึ่งว่าผมควรจะทำยังไงกับโพสต์โพสต์นี้ดี นะครับ ผมก็เลย แปลนะครับโดยให้ทีมงานช่วยกันแปล นะครับแปล ข้อความที่เขาโพสต์ทั้งหมดนะครับเป็นภาษาไทย เพื่ออยากให้คนไทย ได้อ่านข้อความข้อความนี้ นะครับ พอได้อ่านแล้ว นะครับพอได้อ่านแล้วผมก็เห็นความรู้สึกของคนไทยทุกคนก็คือ โกรธแค้น นะครับแล้วก็เดือดดาล กับ ข้อความที่เขาได้โพสต์ซึ่งสิ่งที่เขาได้โพสต์ผมไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับเป็นข้อความที่เขาโพสต์ด้วยความหมายแบบนั้นจริงๆถ้าคนที่อ่านภาษาอังกฤษเข้าใจก็จะกก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมโพสต์ว่าผมไม่ได้เพิ่มเติมหรือว่า ตัดแต่งอะไรให้มันมากกว่าไปกว่านั้นนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็มีหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์คนไทย จำนวนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้ เราเอานักมวยไทยไปพิสูจน์กับเขาเลย นะครับเอาไปพิสูจน์กับเขาเลยว่ามันเก่งจริงขนาดไหนอะไรยังไงประมาณไหนอย่าเอามวยไทยกับมวยพม่ามาเจอกันซิว่าสไตล์แบบไหนมันมันเจ๋งจริงกว่ากันอะไรประมาณนี้ นะครับ บางส่วนก็โพสต์ว่า มันหิวแสงนะครับ ไม่น่าจะไปยุ่งกับคนแบบนี้ไม่น่าไปช่วยกันแชร์กับข้อข้อความแบบนี้ไม่น่าทำให้มันมันดังขึ้นนะครับก็มีอีกจำนวนหนึ่ง บางคนที่ เป็นพวกโลกสวย ซึ่งผมว่ามันจะมีคนแบบนี้อยู่พอสมควรในสังคมของเราปัจจุบัน กลายเป็นว่าข้อความแบบนี้กลับกลายมาด่าสังคมวงการมวยว่า วงการมวยไทยคือวงการการพนัน วงการของผีพนัน พวกขยะ นะครับ ผมเองก็ได้ไปตอบ ข้อความนั้นในเพจของข่าวสดนะครับ แล้วเขาก็ลบข้อความนี้ไปทีหลังว่า คุณเป็นคนไทย ผมไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะไม่ชอบวงการมวย ซึ่งคุณมีสิทธิ์ คุณจะไม่ชอบคนเล่นการพนัน ผมก็ว่าคุณมีสิทธิ์ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีสิทธิ์เลยที่คุณจะพูดคำนั้นไม่ได้ก็คือ คุณบอกว่าให้ปิดวงการมวยไทยไปซะ ให้มันไม่มีอยู่ในประเทศนี้อีกต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ผมว่า ถ้าเกิดคุณใช้ภาษาไทย คุณเป็นคนไทย คุณคือคนที่เกิดในสัญชาติไทย คุณไม่สามารถพูดคำคำนี้ออกมาจากปากคุณได้ ผมว่าเสียชาติเกิด นะครับ ผมว่าเสียชาติเกิดสำหรับคนประเภทแบบนี้ นะครับ ผมก็เลยโพสต์กับเขาไปแบบนั้นแล้วเสร็จแล้วเขาก็ลบโพสต์นี้ทิ้งไป นะครับ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่พอสมควรนะครับ แล้วพอเสร็จแล้ว <coughs> นะครับ ในข้อความที่ผมเอามาโพสต์ ในโพสต์ที่สองของผมก็คือผมโพสต์ว่า ผม ต้องการให้กระทรวงวัฒนธรรม นะครับทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะฟ้องร้องก็ได้ หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรก็ได้ เพื่อเป็นการแสดงถึงการไม่ยอมรับข้อความที่เขาได้ มีเจตนาดูหมิ่นลบหลู่นะครับประวัติศาสตร์ของประเทศของเรา นะครับ อันดับที่สองผมขอให้ รายการมวยระดับโลกนะครับ รายการศิลปะการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็น One Championship ไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น Glory ซึ่งเป็นรายการระดับโลกที่มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ทำการแบนให้นักมวยคนนี้อย่าเข้าไปร่วมชกโดยเด็ดขาด นะครับ ซึ่งก็ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีรายการไหนที่จะเสี่ยง เอานักมวยประเภทแบบนี้ไปร่วมรายการอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าเจตนาของรายการทุกรายการก็คือเขาต้องการสร้างนักกีฬาที่มีน้ำใจ นักกีฬาที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าสร้างตัวตนด้วยการ สร้างตัวตนด้วยการขึ้นมา ย่ำยีคนอื่น ย่ำยีประวัติศาสตร์คนอื่น เพื่อจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะครับ อันดับที่สามผมเรียกร้องให้ สมาคมมวยพม่านะครับ หรือว่ารัฐเวนะครับ ได้มีการลงโทษ นะครับ หรือว่ากระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นการแสดงถึงความจริงใจในการที่อยากจะร่วมกันแก้ปัญหาปัญหานี้นะครับ สิ่งที่ผมขอไปสามข้อ ผมว่าวันนี้ผมได้รับผลตอบรับที่ดีทั้งสามข้อ นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ กระทรวงวัฒนธรรม โดยท่านรองปลัดกระทรวง นะครับ ท่านก็ได้มีการให้ข่าวแล้วว่าท่านได้ดำเนินการส่งเรื่องนี้นะครับ ไปยังกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ไปยังสำนักงานต่างๆ หน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะดำเนินการ เรื่องนี้ให้ถึงที่สุด น่าจะมีการแบ็คลิสต์นะครับ ไม่ให้ไอ้ฝรั่งหิวแสงคนนี้ มันเข้ามาในประเทศของเรา เป็นอันดับแรก อันดับต่อไปไม่แน่ใจว่าผมอยากจะขอเรียน ถ้าเกิดสมมติท่านได้อาจจะได้ดูไลฟ์ของผมอยู่ตอนนี้ นะครับ อยากจะขอเรียนว่าอยากให้ท่านช่วยดำเนินการฟ้องร้อง นะครับ เพื่อเป็นการปกป้องประวัติศาสตร์ชาติของเรานะครับ ปกป้องศิลปะประจำชาติของเรา อันนี้คือสิ่งที่ผมผม อยากจะขอความเห็นใจจากทางกระทรวงวัฒนธรรมว่าช่วยเร่งดำเนินการเรื่องนี้ เรื่องแบ็คลิสต์มันต้องทำอยู่แล้ว อันดับต่อไปถ้าเกิดเราฟ้องร้องเอาผิดเขาได้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่จะทำเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้เห็นว่าการที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่น ประวัติศาสตร์ชาติอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง นะครับ อันดับที่สองแน่นอนฮะเรื่อง ONE Glory เรื่องของ ยู เอฟ ซี ผมเชื่อว่าเขาคงจะไม่มีการ เอานักมวยคนนี้ไปชกอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีคนติดตามเป็นล้านๆคนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่นักกีฬา มันไม่ใช่นักการต่อสู้ที่แท้จริง อันดับที่สาม สิ่งที่ผมดีใจอีกอย่างก็คือเมื่อตอนเย็นนะครับเมื่อตอนเย็น ผมได้รับการติดต่อจากทางตัวแทน นะครับ รัฐเวในประเทศไทย นะครับ ซึ่งเป็นคนพม่านะครับ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับ ได้โทรมาพูดคุยกันผมผมเป็นคนโทรไปหาเขาด้วยการประสานงานจากผู้จัดการของบัวขาวนะครับ ก็คือพี่ยิ้ม นะครับ ก็โทรไปปรึกษาพูดคุยกัน ว่าว่าเหตุการณ์นี้จะทำอะไรกันได้บ้าง ในนามของรัฐเวเนี่ยเขาบอกเขาไม่สบายใจ นะครับ เขาไม่สบายใจเลย แล้วก็ เอ่อเขารู้สึกว่าเป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้ามาก นะครับ เป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้ามาก และเป็นการกระทำที่ไม่ไม่สมควรที่จะเป็น ตัวแทนนักกีฬาจากรัฐเวนะครับ ผมก็เลยถามว่าเราจะมีขั้นตอนทำอย่างไรได้บ้าง เขาบอกว่าทางพม่าเองตอนนี้เขาขอให้ผม นะครับช่วยเขียนหนังสือ นะครับ ช่วยเขียนหนังสืออธิบายถึงเรื่องราวต่างๆ เหตุผลที่มาที่ไป นะครับว่า เราควรจะทำยังไงกับนักมวยคนนี้ดี นะครับ ผมก็เลยเขียนหนังสือเป็นภาษาอังกฤษส่งไปให้เขา นะครับ เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้ ปรึกษากันผ่านทางข้อความตรงนั้นว่าอยากให้ทางรัฐเวนะครับ ได้ขับ นายเดฟเลอดักเนี่ยออกจากการเป็นนักกีฬาในสังกัด แล้วแบนไม่ให้ชกในพม่าอีกต่อไป ซึ่งผมเชื่อว่า ซึ่งผมเชื่อว่าผมเชื่อลึกๆของผมว่า ทางพม่าไม่เอาด้วย นะครับ ทางพม่าไม่เอาด้วย เพราะเขาก็มีเจตจำนงเจตจำนงที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับพม่าอยู่แล้ว นะครับ แล้วไอ้นายเดฟเลอดักเนี่ยมันเป็นคนที่ สามารถจะ ปั่นข้อความนี้ทำให้คนพม่ากับคนไทยมีปัญหากัน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าทางรัฐเวลงโทษนะครับ ไม่ให้เขาชกในในการรัฐเวต่อไป ผมเชื่อว่ามันก็จบ นะครับ จบชีวิตของไอ้นักมวยหิวแสงคนนี้ทันที นะครับ นี่คือการต่อสู้ที่เราทำมาตลอดระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็อธิบายให้ทุกคนได้รับฟังว่า ที่มาที่ไปขั้นตอนของการ ทำของผมมันมีอะไรบ้าง ซึ่งถามจริงแล้วเนี่ย หน้าที่ผมทำตรงนี้เนี่ย ผมทำในนามของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง นะครับผมไม่ได้มีตำแหน่ง ผมไม่ได้มีหน้าที่ผมไม่ได้อยู่ในกระทรวงไหนผมไม่ได้มี ตำแหน่งหนใดในในประเทศนี้แต่ผมเป็นแค่ประชาชนคนมวยคนหนึ่ง ประชาชนคนไทยที่เป็นคนมวยคนหนึ่ง ที่ยอมรับไม่ได้แล้วก็พยายาม ในทางของผมเท่าที่ผมจะทำได้ แล้วผมก็เชื่อว่า ด้วย ด้วยสิ่งที่ผมทำในวันนี้มันน่าจะเป็นการการตอบโต้และการปกป้อง มวยไทยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจริงๆแล้วหน้าที่เหล่านี้มันควรเป็นหน้าที่ของสมาคมมวยต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ สมาคมมวยมีหลายสมาคมมวยมากนะครับหน้าที่เหล่านี้มันคือหน้าที่ของพวกคุณที่คุณต้องทำในนามของสมาคม เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและเกียรติยศของความเป็นมวยไทยอยู่ไว้ให้มันอยู่คู่ลูกคู่หลานเราต่อไป ไม่ใช่ว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับมาพูดเรื่องประวัติศาสตร์ให้ให้คนไทยมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ นะครับ พี่บัวไม่จำเป็นต้องไปชกใช่ครับคือผมบอกเลยว่าบัวขาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปชกเพราะว่าด้วยน้ำหนักก็คนละน้ำหนักกันแล้ว บัวขาวต่อยอยู่น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมเจ็ดสิบสองกิโลกรัมไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าเจ้าเดฟเลอดักเนี่ยเขาต่อยอยู่ในพิกัดแปดสิบกิโลกรัมอัพ นั้นแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นแล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะชกกันแล้วถ้าเกิดชกในกติกาที่เอาหัวโขกได้เนี่ยผมก็เชื่อว่า บัวขาวไม่จำเป็นต้องไปชกครับมันแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ดีแล้วที่บัวขาวไม่เล่นด้วยไม่ตอบโต้ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอยู่นิ่งๆเท่ๆดีแล้วครับดีแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่นักกีฬาควรจะต้องเป็นเราไม่จำเป็นต้องออกมาให้ค่ากับกับคนแบบนี้แต่ว่าเราต้องหาทางที่จะ ตอบโต้มันในมุมมองของ คนมวยอย่างผมเนี่ยผมถือว่าเป็นคนมวย ผมก็ต้องทำในหน้าที่ของผมนะครับซึ่งผมก็ยอมไม่ได้ ผมไม่มีทางยอมอยู่แล้วไม่มีทางยอมแล้วก็ยอมไม่ได้ที่จะให้ใครมาลบหลู่ดูหมิ่นดูถูกบรรพบุรุษของเรา เพราะว่าบรรพบุรุษของเราท่านไม่มีทางที่ท่านจะมาตอบโต้ไอ้คนพวกนี้ได้ถูกไหมครับ ท่านเสียไปแล้วท่านจบไปแล้วชีวิตท่านท่านจะมาตอบโต้คนเหล่านี้ได้ยังไงนะครับคำหนึ่งที่ผมโกรธมากคือมันบอกว่า ทำไมคนไทยเป็นเรื่องน่าตลกมากเลยที่บอกว่า ต้องมานั่งกราบไหว้ต้องมานั่งทำ วันนายขนมต้ม ทุกๆปี มันขำคนไทยมากเลยที่มันเห็นคนไทยมานั่งไหว้นายขนมต้ม เนี่ยคือสิ่งที่ผมผมโกรธกับข้อความนี้มากรู้สึกว่าโอ้ มันเป็นข้อความที่ คนดีๆคิดไม่ได้นะ มึงเคยในประเทศมึงอย่างคนคนแคนาดาเนี่ยเคารพไหว้ศรัทธาใครเคารพใครแล้วเกิดมีคนต่างชาติไปดูถูกสิ่งที่เขาเคารพนับถือศรัทธาบูชาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไง นะครับ ส่งเพชรมรกตไปอัดมันหน่อยครับเสี่ย ผมว่ามันมันไม่จำเป็นนะครับผมว่ามันไม่จำเป็น ที่เราจะส่งนักมวยของเราไปชก ผมบอกเลยนักมวยไทยทุกคนนะไม่ต้อง คนใครคนใดคนหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าได้ดู Facebook Live ตรงนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปชกกับมัน ไม่ต้องให้มันมีที่ทำมาหากิน แบบที่ผมกำลังสู้กับมันอยู่แบบเนี้ยคือเป็นการตัดช่องทางทำมาหากินของมันแล้ว เท่ากับมันจบชีวิตกับการเป็นนักมวย มันจะไม่มีทางหารายได้จากการเป็นนักมวยอีกต่อไป ถ้ารัฐเวย์ บอกว่าแบนไม่ให้ชก หลังจากนี้มันก็ไม่มีที่ชกอีกแล้ว นะครับดังนั้นแล้วสบายใจได้ว่านี่คือสิ่งที่มันสมควรได้รับมากที่สุดกับการที่จะส่งนักมวยเราไปกระทืบมันไม่มีประโยชน์ครับ นอกจากมันหลุดเข้ามาในประเทศไทยดิคนที่รักมวยไทยก็จัดการกันเอาเอง นะครับคนที่รักมวยไทยคนที่มีความ ศรัทธาในกีฬามวยไทยรักชาติบ้านเมืองถ้าเจอมันก็คงจะจะไม่คงไม่ปล่อยมันไว้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาเอามวยเราไปวัดฝีมือกับเขาว่าใครเก่งกว่ากัน ไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็น อย่าให้ อย่าให้เกมที่มันวางเอาไว้เนี่ยเราไปเดินตามเกมของมันถ้าเราไปเดินตามเกมของมันแล้ว แน่นอนครับสิ่งที่มันจะได้รับก็คือเงินค่าตัว ถ้าเกิดมันได้ต่อยกับใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักมวยซูเปอร์สตาร์คนไทยไม่ได้ค่าตัวมหาศาลแน่ๆนั้นแล้วเราอย่าปล่อย ให้นักมวยของเราเป็นเครื่องมือของมัน นะครับอย่าให้ค่ามันใช่ครับอย่าให้ค่าอย่าให้ค่าอย่าให้ที่ทำมาหากินอย่าให้ นักมวยไทยเราตกเป็นเหยื่อในการ ทำมาหากินของมัน นะครับมันคงคิดว่ามันคงคิดว่า พวกเราจะเป็นเหมือนในในชาว ตะวันตกที่เขา ใช้วิธีการแบบนี้แล้วจะทำให้มูลค่าของนักกีฬาสูงขึ้นเหมือนที่หลายๆคนเคยทำ นะครับเหมือนแม็กเกรเกอร์เหมือนใครหลายๆคนเคยทำและประสบความสำเร็จแต่นี่มันคือเอเชีย ที่นี่มันคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นี่มันคือดินแดนของ ของคนที่มีอารยธรรม นะครับไม่ใช่ดินแดนที่ ใช้ความป่าเถื่อนใช้ความทุเรศใช้ความต่ำช้าต่ำตมเอามาแข่งกันว่าใครต่ำตมมากกว่ากันแล้วคนนั้นคือคนที่จะโดดเด่นคนที่จะเด่นดังได้ในสังคมมันไม่ใช่ เราต้องขจัดคนแบบนี้ออกไปซึ่งผมเนี่ยผมได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มาจากใครรู้ไหมผมได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้มาจากคุณชาตรีสิทธิยอดธง ผมได้คุยกับคุณชาตรีพี่ชาตรีหลายครั้งว่าทำไม ONE Championship ถึงไม่ทำแบบ ยู เอฟ ซี ทำไม ONE Championship ถึงไม่มีการตลาดแบบ ยู เอฟ ซี ยู เอฟ ซี มีการตลาดที่อยากให้นักมวยก้าวร้าวอันธพาลทำตัวเกกมะเหลกเกเรทำตัวแบบให้คนเกลียดเป็นตัวแบบ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นมวยปล้ำก็ฝ่ายอาธรรมอ่ะอยากให้มีฝ่ายอาธรรมและฝ่ายธรรมะในรายการของ ยู เอฟ ซี ทำไม ONE Championship ถึงไม่มี ONE Championship เน้นมากเลยเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องที่เวลามวยชกเสร็จแล้วกราบกันขอโทษกัน นั่นคือการที่เขาเอาเรื่องราวของมวยไทยของเรานี่แหละไปใช้ใน ONE Championship ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันสวยงาม และผมอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยในกีฬาการต่อสู้ทุกๆประเภท ไม่ใช่ขึ้นมาถุยน้ำลายใส่หน้ากัน ไม่ใช่ขึ้นมาเสร็จทำตัวโอ้โหต่ำตมใส่กัน แล้วจะทำให้คนนั้นดังขึ้น เราอย่าไปอย่าไปยอมรับคนประเภทแบบนี้นะครับ เราต้องช่วยกันขจัดคนประเภทนี้แบบนี้ออกไปจากสังคมการต่อสู้ของเรานะครับ เราต้องพยายามยืนหยัดในหลักการของเราว่า กีฬาการต่อสู้มันคือกีฬาที่สำหรับสุภาพบุรุษสำหรับนักกีฬาที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ผมว่าอีกวันสองวันนี้ผมเชื่อว่ารัฐเวน่าจะออกมามีการแถลงการอะไรบางอย่างกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ แล้วผมก็ดีใจที่ผมเป็นส่วนหนึ่งและทุกๆคนที่อยู่ในนี้ ทุกๆคนที่ได้มาคอมเมนต์ ทุกๆคนที่ได้กดไลค์ในโพสต์ของผม คือส่วนร่วมที่ทำให้โพสต์นี้มันไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม โพสต์นี้มันไปถึงประธานสมาคมรัฐเวของประเทศพม่านะครับ มันไปถึงใครหลายๆคนที่เป็นคนสำคัญที่สามารถจะยุติเรื่องราวเรื่องนี้ให้มันจบได้นะครับ <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะพบกันใหม่เมื่อมีเรื่องคราวหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
มีเรื่องอะไรอีกอะ